คือถ้าใครเป็นฆาตกรกูไหว้นะให้กูเล่นผ่านไปหลายๆ wave ให้กูเข้าใจเกมก่อนจะไม่ทำอะไรกูเลยผมเป็นผู้ใหญ่บ้านครับผมไม่สนคุณไม่พอใจคุณบอกผมว่าผมไป
wave หน้าผมจะโชว์ความบริสุทธิ์ให้พี่ดูโอเคไหมแล้วผมจะชี้คำตอบทุกอย่างให้ด้วยใน wave หน้า
ถ้า wave หน้าจอยตายส่ง ไอ เค เค ตามมาให้ด้วยนะพี่ชื่อตี้เราชื่ออะไร
โอเคเกมนี้นะครับผมอธิบายก่อน
มาตามผมว่า
เฮ้ยเดี๋ยวไอเคชื่อแดง
แดงอะไรพี่ผมไม่ได้แดงบ้าเหรอ
ไอเคอธิบายกูก่อนอธิบายกูก่อน
อ๋อเหรอเหรอ
เกมนี้ก็คือเราจะต้องทำยังไงก็ได้นะครับให้คนที่ชื่อ JAIRAW เนี่ยสีเขียวอ่ะอ่ะโดนโหวตออกอ่ะลองคลิกดูที่บ้าน JAIRAW ก่อนอ่ะเป็นตัวอย่าง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ลองกดดู wave แรกไม่เป็นไรถ้า JAIRAW ใน wave แรก JAIRAW มีผลโหวตมากที่สุด JAIRAW จะต้องเป็นคนดำเนินเกมในเกมนี้
อ๋อโอเค
เดี๋ยวนะมึงให้คนที่ไม่เคยเล่นแล้วเพิ่งโหลดเกมดำเนินเกม
ก็เหมือนน้อง
ใช่
จอยน้องจอยเหมือนกัน
คือคนเราอ่ะ
ครั้งที่แล้ว
จะเรียนรู้อ่ะมันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองไม่ใช่คนอื่นมาบอกเพราะฉะนั้นกูจะไม่บอกเลยเลยมึงเล่นเอง
ปริศนาไฟไอ้แค่เป็น impostor หรือไม่ถ้าใช่คลิกเลยครับแม่กูทำอะไรไม่ได้
อันนี้
อธิบายให้มันฟัง
อธิบายก่อนในตอนคืนเนี่ยคนที่มีความสามารถจะเริ่มจะเริ่มใช้ความสามารถของตัวเองตอนคืนส่วนตอนวันเนี่ยจะเอาไว้ประชุมกันแค่นั้น
อ๋อ
อันนี้เห็นปะมันมันเริ่มมีการเคลื่อนไหวตอนคืนละ
แล้วนี่อันนี้อันนี้ทำไมกูเดินได้วะ
ก็ก็มึงมีความสามารถไงแล้วมึงก็ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
The next morning
อ้าวมีคนตื่นสาย
เอ้าไรเดน
ไรเดนตายครับคืนที่หนึ่งนะมีคนไปสังหารไรเดนนะผู้ใหญ่บ้านครับนำเกมเลยมีคนตายหนึ่งคนแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านบอกกูยังงงอยู่เลย
ผู้ใหญ่บ้านล้าวครับผมผู้ใหญ่บ้านล้าว
ผู้ใหญ่บ้านล้าวมึงดำเนินเกมดิ
กระผมในฐานะที่เดินดูเดินตรวจตาทุกบ้านนะครับผมผมเห็นว่ามันมีคนที่มีปืนอยู่ในหมู่บ้านของเราฮะ
คนไหนคะ
ผมยังไม่บอกเพราะผมคิดว่าเขาอาจจะระเบิดหัวผมได้ผมก็เลยคิดอยากจะขอร้องเขาว่าผมแค่โดนบังคับให้เป็นครับไม่ได้อยากจะไปยุ่งอะไร
ถ้าเกิดไม่ไม่บอกไหมอาจจะโดน dying message นะไม่แบบต้องบอกก่อนปะ
มึงอาจจะตายตั้งแต่เธอนี้เลยก็ได้นะ
เออ
ว่ามันก็จะใจร้ายเกินนะ
ไม่ไม่แต่ผมไม่ผมไม่ฆ่าอยู่แล้วไหมไม่ต้องห่วงผมไม่ฆ่าอยู่แล้ว
ที่ผมพูดเพราะว่ามันมีคนที่เป็นฆาตกรอยู่แล้วไงไม่งั้นเกมจะเริ่มได้ไงจริงไหมคือถ้าใครเป็นฆาตกรกูไหว้นะให้กูเล่นผ่านไปหลายๆ wave ให้กูเข้าใจเกมมันจะไม่ทำอะไรกูเลย
ผมบอกเลยว่าเมื่อคืนเนี่ยผมไปหาน้องจอยมานะไอแอบนะ
จริงเห็นอะไรไหมพี่ทำไมเป็นคนนิสัยแบบนี้แอบ
ไม่ใช่ในเกม
เปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอ
ไปไหนไม่รู้
ไม่หนูไม่ได้ออกไปไหนเมื่อคืนแต่เมื่อกี้หนูไปกินชาบูมาผิดตรงไหน
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อันนี้คือ
ไม่มีใครไปไหนอะไรกันเลยเหรอ
ไม่จะไม่บอก
ไป
อ๋อ
แล้วแล้วแล้วเวลาเวลาเวลาเดินอ่ะที่ผมผมเดินอ่ะคนอื่นเห็นผมเดินไหมหรือไม่
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่มีใครเห็นเลยไม่ต้องกลัวปลอม
เดี๋ยวเราอธิบายเพิ่มเติมให้แล้วกันไหนๆจะหมดเวลาแล้วกลางคืนน่ะทุกคนอาจจะเห็นในข้อมูลของตัวเองคนอื่นจะเห็นไม่เหมือนเราทุกกรณี
อ่า
ข้อมูลของเราเราสามารถที่จะบอกคนอื่นได้หรือจะไม่บอกก็ได้ แต่ให้รู้ไว้ว่ามี role role หนึ่งที่ชื่อ Sorcerer สามารถฆ่า role ไหนได้เลย
เชี่ยโคตรโหดโคตรโกง
เหมือนเป็นพวก sniper ยิงคาโต๊ะ
อ๋อ เอออันนี้ผมกำลังบอกให้ดีนะครับว่า
ช่วยเงียบเสียงด้วยค่ะ
เออคน
นอนนะคะกลางคืนเขาไม่ส่งเสียง
ตอน ตอนกลางคืนเนี่ย
ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านครับผมไม่สนคุณไม่พอใจคุณบอกผมว่าผมไป
กลางคืนนี้คือต้องเงียบใช่ไหม
ใช่กลางคืนต้องเงียบ
รนได้ไหม
ขออนุญาตออกตรวจสอบนะครับผม อ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตรวจสอบเพี้ยอะไรตรวจตรวจเลือดมึงก่อนไอ้สัตว์พูดมาก
เสียงดังโวยวายเวลานอน
เออ
More moments later.
ต้องมีคนนั่นมีคนตื่นสายจริงด้วย
สายว่ะ
เขาบอก
นี่ไง
ห้ามเสียงดังตอนกลางคืน
เอ้าพี่บอดชี้
เอ้ยชี้
ชี้พี่ก้อง
อ้าวอ้าวกล้องยังไง
ยังไง
เคเคไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ชี้พี่ก้องโอ้โหพี่จอยพี่จอยตาเก๋
มันชี้ใครอ่ะเมื่อกี้
บ้าหรือเปล่าวะชาย
ไอ้ไอ้ไม้
เป็นคนบ้ามันยังตายอีกเหรอ
เมื่อกี้พี่บอดชี้มาทางไอเคไม่ใช่เหรอไม่ได้ชี้มาทางผมนะ
ชี้ทางพี่ก้องไม่ใช่ผม
ชี้ทางกล้อง
เมื่อกี้ผมชี้ เค เค ครับ
เออ
เอ้าเหรอ
เคไม่ใช่เหรอ เวลาชี้อะพี่มันดูที่กล้องที่ซูมมันไม่ไม่ดูมือนะเพราะมือมันกลมๆมันแบบมัน
มันไม่มีนิ้ว
ขนาดนั้น
อ๋อ
แล้วถึงเวลาประชุม
เค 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 เคจะมีอะไรแก้ตัวไหมเนี่ย
คือผมมาเป็นผู้บริสุทธิ์และอย่างนะพี่ก้องเนี่ยอาจจะเป็นตัวชี้จริงแต่เป็นได้สองกรณีก็คือพี่ก้องเป็นตัวชี้สีแดงหรือว่าเป็นการ
เขาเขาชี้
บอดชี้
บอดบอดชี้
พี่บอดพี่บอดพี่บอด
เฮ้ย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 
พี่บอดเป็นตัวชี้สีแดงกับพี่บอดเป็นตัวตัวโจ๊กอ่ะ
แต่แต่เมื่อคืนเมื่อคืนผมดูซีรีส์ดึกที่ผมนอนดึกแล้วแบบข้างบ้านผมเขาเดินไปบ้านคนอื่นอ่ะผมเห็นนะ
ข้างบ้านซ้ายหรือข้างบ้านขวา
ข้างบ้านขวา
อ้าวไอแรมมาเด็
อ้าว
ไอแรมเดินไปบ้านไหนอ่ะ
เดินไปบ้านเขียวหรือเปล่าแรม
ผมเดินไปบ้านผู้ใหญ่บ้านมาครับแล้วผมเห็นว่ามีคนเดินเข้าไปข้างผู้ใหญ่บ้านนะครับผม
เฮ้ย
ไม่เฮ้ยเห็นเหมือนผมเลย
สีอะไร
สีขาว
คนนั้นเขาสีแบบขาวๆชื่อลงท้ายด้วยเคครับผม
กูไม่ใช่แล้ว
อย่างนั้นเหรอ
กูไม่ใช่แล้วใจเย็น
แล้วขึ้นต้นด้วยอะไรขึ้นต้นด้วยอะไรเพราะว่าลงท้ายด้วยเคมันมีเค
คุณต้นได้คุณต้นด้วย double ครับผม
โอ้โห
เกินไป
จริงเลยนะเนี่ย
ระวังโดนใส่ร้ายป้ายสีนะครับไอ้แรมมึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไรมึงส่องส่องเห็นสีอ่ะมันมีที่ไหนอะโลส่องเห็นสีอ่ะ
มีดิ
ผมเห็นแล้วกันผมเห็นเนี่ยกันผมแอบมองอยู่แค่นั้นแหละ
เอออาชีพทำมองก็
ถ้าจะเชื่อคนง่ายกันขนาดนั้นก็เกิน
เอาวะ
เอาเป็นว่าข้อมูล
ด้วยนะครับ
ข้อมูลในค่ำคืนนี้กูน่าสงสัยโอเคว่าแค่นั้นพอ
ทำไมมันทำไมปล่อยผ่านง่ายจังเพราะว่ามันมีข้อบ่งชี้ว่าแกเป็นอ่ะสอง
พี่แค่คนคนเดียวที่บอกว่าผมเป็นนะนะ
สองสามคนไหม
โหวตทั้งสองทิ้ง
คนเดียวพี่ที่มันบอกว่าผมเป็นอะคนเดียว
คุณบอดเขาก็บอกว่ามึง
ไม่บอดมันพี่บอดเขาเป็นไอ้นี่สนิทมันเป็นตัวชี้ตัวชี้มันเป็นตัวปลอมก็ได้ไง
ผมบอกเลยนะครับว่าคนที่ฆ่าผมเขาแลกใจหมามากขอให้มันตายไม่ผุดไม่เกิดแม่งไอ้แม่งเอากูละ
ด่าขนาดนี้เอ่ยชื่อออกมาเลยก็ได้มามึง
ไม่รู้ว่าใครไง
ผมว่ารู้กันทั้งหมู่บ้านแล้ว
มึงทิ้ง dying message อ่ะ
ด่าขนาดนี้รู้ทั้งหมู่บ้านแล้ว
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
อ้าว
ใครไปวางกับดัก
ไม่มีใครตาย
เอ้า
เอ้า
เอ้า sorcerer
ตายเองมันอ่ะ
ไม่ถ้าตายเองจะเป็นผงดิ
มีโอกาสอ๋อเออว่ะถ้าตายเองจะเป็นผงใช่ใช่ใช่
ไม่ผมมันติดกับดักสองรอบแล้วนะ
อะไร
ไปสำรวจไม่ได้เลยบ้านสีม่วงนี่สำรวจไม่ได้จริง
ๆขอบคุณที่วาง trap ให้นะคะ
แล้วทำไมแล้วทำไมไวถึงต้องไปหาบ้านสีม่วง
เออทำไมต้องไปหาแต่บ้านพี่จอย
ไงมันมีความน่า
เขาถ้ามองหนูไงพี่
โอ้
ไม่ทำอะไร
แอบมองจอจอย
เราตายไปสามนะเราต้องโหวตเคเคออกก่อนหรือเปล่า
พี่ไม่เกี่ยวเลยพี่เอางี้
มันไม่ไปสู่
เอางี้พี่ฟังผมนะเว็บหน้าผมจะโชว์ความบริสุทธิ์ให้พี่ดูโอเคไหมแล้วผมจะชี้คำตอบทุกอย่างให้ด้วยในเว็บหน้า
ถ้าเว็บหน้าจอยตายส่ง ไอ เค เค ตามมาให้ด้วยนะคะ
พี่อย่างนี้ฆาตกรมันต้องฆ่าพี่อยู่แล้วถ้าพี่พูดอย่างเงี้ย กูเป็นฆาตกรกลัวฆ่าพี่จอยไอ้เหี้ย พี่พูดอย่างเงี้ยเว็บเว็บหน้าผมจะโชว์ความบริสุทธิ์ให้ดู
ยังไงยังไง
เว็บหน้าเว็บหน้าเว็บนี้ผมผมยังโชว์ไม่ได้เว็บหน้าเว็บหน้าความสามารถผมจะทำงานเว็บหน้าผมจะโชว์ความบริสุทธิ์ให้ดู
นี่นี่เชื่อน้องนะเนี่ย
พี่ชื่อตี้เราชื่ออะไร
โอ้ยมันไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดไอ้คนที่ฆ่ากูขอให้ไม่มีใครรักทุกชาติไป ขอให้มีคนจีบแต่ก็ไม่เอามันอยู่ดีไอ้ชั่ว
ทำไมผีผีผู้ใหญ่บ้านมันเฮี้ยนจังวะ
ครับครับพี่บอลละ
ผีหลอกวิญญาณหลอนหนีไปไหนไม่รอดหรอก
ใครตายแล้วเงียบๆดิ
เอ้า
พี่จอยไม่ตาย อ้าว
Investigator กับ Snitch
นี่เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยเอาว่ะเป็น snitch สีแดงว่ะ
ผมบอกแล้วว่า
เอ้า
ทำไมไปกันเยอะจังวะ
ทำไมไปสามอ่ะ
สามด้วยเหรอโอ้โหเราต้องโหวตออกอะนะ
แต่ผมมาบอกแล้วพี่จอยถ้าพี่จอยเป็นผู้บริสุทธิ์อ่ะมันก็เหลือคนเดียวแล้วปะสองคนดิอ่ะ
อ้าวนึกว่าปกป้องฆาตกรมาตลอดเลยเหรอ
พี่ปกป้องใคร
พี่อัง
ฮะ
ผมผมไม่รู้
แล้วแล้วทำไมเป็นพี่พี่ทำอะไรวะงง
มาไปลาดหมึกไว้หน้าบ้านพี่แรมเมื่อคืนน่ะ
คือตอนเนี้ย
อ่าแล้วเป็นไงบ้าง
แล้วแล้วเป็นไง
แต่พี่แรมไม่ได้ออกไปไหนเลยแต่เขาตาย
เขามันก็ถูกแล้วดิมันก็ต้องอยู่บ้านดิถึงจะตายน่ะเอ๊ถ้างั้นนะคนที่น่าสงสัยสีแดงกับสีฟ้าเหลืออย่างละหนึ่งถ้าเคเคไม่ใช่สีฟ้าพี่ไม่ใช่สีฟ้าก็ต้องเป็น question mark กับพี่อังแล้วแหละ
ไม่ใช่แล้ว
พี่จอยพี่จอยสีฟ้าออกไปหนึ่งคนแล้วใช่ปะหรือว่าเหลืออีกคนปะ
Sorcerer ออกไปแล้วไงกล้องอ่ะ
อ๋อออกไปหนึ่งไงก็เหลืออีกหนึ่งถูกปะ
เอ้ยหรือว่าไอเค
ไม่ ว่าเคและ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผม ถ้าสนิทมันส่องผมใช่ปะสนิทเห็นผมมันมันไม่มีทางที่จะเป็นชื่อแดงแน่นอน นอกจากคือมันจะขึ้นแต่แดงกับขาวใช่ไหมสนิทอะมันจะไม่ส่องแล้วเห็นไอ้สีฟ้าถูกปะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมอะไม่ใช่แน่นอนเว้ย
ไม่แต่คุณบอดอะชื่อเป็นสีแดงได้อีกกรณีก็คือ พวกคนร้ายอะมันจะมีอาชีพหนึ่งที่ชื่อว่า blamer พี่จำได้ แกใช้ skill ก่อนแล้วแกค่อยๆฆ่าฆ่าเขาตาถัดไปอะเวลาเขาตายอะมันจะขึ้นเป็นสีแดงยังไงล่ะ มึงเลยขอโอกาสกูอีกรอบนึงใช่ไหม เพราะว่ากูสงสัยมึงไงตอนที่มึงรีบฆ่าใจร้าวแล้วนะวันนี้จอจอร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่ผมถามแค่นี้เลยพี่พี่จะเลือกปกป้องฆาตกรอีกกี่ wave พี่ถึงจะพอใจ
ไอสัตว์ต่างคนต่างโหวตไม่รู้
งั้นผมเอาคนที่ผมคิดว่าน่าจะมีความเสี่ยงสุด
อ้าวไม่มีใครออก
เอ้า
โอเคเราจะตายกันหมด
พี่ปกป้องฆาตกรนะพี่ จอจอยวาระสุดท้ายของเองก็มาถึงแล้ว อย่าได้ผุดอย่าได้เกิดเลย
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ไปคุยกันลากมะม่วง
วิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอกฉันจะตามแกไปทุกที่
เอ้า เค
อะไรวะ
จอยเป็น trapper
ทำไมเคทำอย่างนี้
พี่ ผมจะทำพี่จอยเนี่ยนะ
เอาเคแม่งเงียบเลย
เอ้าลืมเปิดไมค์พี่ผมทำอะไรได้วะตัวผมอะผมถามจริงนะ พี่กับมาร์กเนี่ยคนละฝั่งกันใช่ไหม
ผมยังไม่รู้เลยพี่แคทเป็นตัวอะไรเนี่ย
ผมกล้าพูดเลยว่ามาร์กกับพี่อังเนี่ยคนละฝั่งกันแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่ใช่กูให้ถีบหน้าเลยอะ
ผมบอกแค่ว่าผม
มากแล้ว
เดี๋ยวผมเป็น tracker น้อง
คนละฝั่งแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์กูให้ถีบหน้าเลยไปเลย
อะไรครับเนี่ย
เออ ใช่
คนอยู่ด้วยกันแน่ๆเลย
มาร์กมันต้องคนละฝั่งกันอยู่แล้ววะ
ใช่เพราะว่าพวกเราสองคนอะฝั่งเดียวกันยังไงล่ะ
มึงขำเพื่ออะไรเคกูเพิ่งเข้ามาเล่นตาแรกวันแรกไม่รู้ส้นตีเลยเลยมึงฆ่ากู
กูไม่พูดอะไรเยอะหรอกนะ แต่ให้คนให้คนดูเขาเขาบอกแล้วกันว่าใครอ่ะใครเหลี่ยมที่สุดในตี้งูพิษพี่อังเราสองคนวะ
เหลี่ยมเฮียอะไรมึงแกล้งคนไม่ได้เล่นไม่เคยเล่นเลยครับ